ฟังก่อนเก่งมากเลยครับ มาฝึกพูดภาษาไทยชัดเจนมากเลยครับผมขอบคุณครับขอโทษครับอะไรเงี้ยพูดได้หมดปรากฏว่า ผู้หญิง วิ่งมา จะไปทำงานแต่เช้าถือเอกสารวิ่ง ไปชนกับผู้ชายเขาครับ เอกสารเหี่ย เอกสารร่วงนะไม่ใช่เหี่ยนะ ร่วงลงไปเสร็จแล้ว ผู้หญิงก็ก้มเก็บเอกสาร ผู้ชายก็เดินมาแล้วก็มายืนตัวตรงแล้วก็ก้มลงโค้งๆนิดนึงขอโทษนะครับเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้แหน่ ใครฟังภาษาอีสานออก ผมไม่ได้มอง ผู้หญิงก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะอีฉันก็ไม่ได้หัวซาหรอก ดูนี่พูดภาษาลาวภาษาอีสานผสมกันมีตาแก่คนหนึ่งครับมากรุงเทพใหม่ๆหิวข้าว อยากกิน ก๋วยเตี๋ยว ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาแปะ แกก็มาขายก๋วยเตี๋ยวคนจีนครับคนจีน สั่งเลยครับ แปะ มีสร้าง มีสร้างอันนี้เข้าใจไหมคน มีสร้าง เอาแปะฟังอะไรนะ เข้าใจว่ามีสามครับเอาหมี่มาให้เลย3ถ้วยครับข้าวหมี่ครับ3ถ้วยมาให้แกก็กินกินกินเสร็จอิ่มครับ แกบ่นไปด้วยนะครับ เราสั่งแค่ถ้วยเดียวเอามาให้แถมตั้ง2ถ้วยเอ๋ใจดีจริงๆเนาะบ่นในใจกินเสร็จ อิ่มครับ บอกตัวเอง เฮ้ยมีแห้ง มีแห้งอาแปะได้ยินแว่วๆเหมือนคนสั่งอะไรสักอย่างอ๋อมีแห้งแล้วจะมีแห้งอีก1ถ้วยครับมาให้เลยอันนี้บอกโอ้โหใจดีมากเลยอ่ะแหมกินตั้ง3ถ้วยแถมอีกถ้วยนึงมีแห้ง มีแห้งแปลว่าอะไร แปลว่าค่อยยังชั่วแปลว่าค่อยยังชั่ว พอเสร็จปุ๊บกินถ้วยที่4เสร็จ ใครแน่ ใครแน่ ใครแน่ภาษาอีสานแปลว่า ค่อยยังชั่วหน่อย วัยรุ่นกินอยู่ข้างๆกินอยู่โต๊ะข้างๆไม่เข้าใจครับคิดว่าตาแก่คนนี้ท้าทายใครแน่ ใครแน่ วัยรุ่นไม่เข้าใจหยิบแก้วน้ำ เฟี้ยงมาเลยครับ โดนโต๊ะแกพอดีแกก็เลย จะบอก วัยรุ่นว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่แกพูดเป็นภาษาอีสานออกสำเนียงไทยไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น อ้าวท้าเหรอว่างั้นวัยรุ่นก็ลุกมาเลย กระทืบเลยครับปุบปับปุบปับปุบปับอย่าทำค่อยอย่าทำค่อยเละครับอย่าทำค่อยต้องทำแรงๆปุบปับปุบปับปุบปับ อย่าทำค่อยแปลว่าอะไร อย่าทำแรงอ๋อฟังภาษาอีสานออกด้วยเหรอพระอาจารย์แหลให้ฟังก่อนโอเคไหม ใครฟัง ภาษาอังกฤษออกบ้าง โอ้สุดยอดมาก ฝรั่งเคยเห็นฝรั่งมาเมืองไทยไหม มาแค่ปีเดียว มาแค่ปีเดียวฝรั่ง พูดไทยชัดมาก ฝรั่งอยู่ดีอยู่ดีไม่พูดเรื่อง ฝรั่งพูดไทยชัด พูดไทยชัด เสร็จแล้วคนไทยก็ถามว่าฝรั่งมาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วโอ้ไอมาอยู่เมืองไทย1 ปีเหมือนมาอยู่ไทย10 ปีเลย พูดภาษาไทยชัด ฝรั่งรู้จักผลไม้ไทยไหมโอ้ยรู้จักดีมากเลยผลไม้ไทย ฝรั่งรู้จักเงาะไหมโอ้ยรู้จักดีมากเลยเงาะที่อร่อยที่สุดคือเงาะโรงเรียนแม่รู้จักดีมากเลยฝรั่งคนนี้ แล้ว เขาก็ถามว่าฝรั่งรู้จักปลัดขิกไหมฝรั่งรู้จักไหม ฝรั่งรู้จักปลัดขิกด้วยนะฝรั่งบอกโอ้ ปลัดขิกเนาะโหไอ้รู้จักดีมากเลย ยิ่งผัดเผ็ดปลัดขิกนี่อร่อยแซ่บมาก ฝรั่งมันจะเอาปลัดขิกไปผัดเผ็ดกินนะ สุดยอดมาก แล้วฝรั่งมันก็ชอบถ่ายรูปใช่ไหมครับ แล้วมี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจครับ ใครที่ไม่จ้องพระอาจารย์ ใครที่ไม่สังเกตพระอาจารย์คนนั้นจะไม่รู้เรื่องอะไร คนนั้นจะไม่รู้เรื่อง มีคุณยายอยู่คนหนึ่งครับ ฟังเทศน์ อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามองเห็นพระเทศพระอาจารย์มองเห็นคุณยายนั่งอยู่เสาหลับครับ พระอาจารย์ก็เลยพูดว่า ในท้ายที่สุดแห่งแสดงพระธรรมเทศนาใครที่ ตั้งใจฟังขอให้มีความสุขความเจริญมีอายุยืนส่วนคนที่นั่งหลับขอให้ตกนรกเถิดยายคนนั้นตื่นขึ้นมาได้ยินคำว่าเถิดสาธุ รับไปเต็มๆเลยครับโอ้โหถ้าใครไม่ตั้งใจฟังมันจะ ฝรั่งชอบถ่ายรูปถ่ายไปถ่ายไปสักพักเห็นเด็กแว้นรู้จักเด็กแว้นไหมครับ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับแอ อยู่กลางทุ่งนาเพราะฝรั่งไปถ่ายทุ่งนาแอ สักพัก ไปชนขี้ควายล้มโผล่ ชนขี้ควายล้มครับเด็กแว้นเด็กแว้นแล้วฝรั่งก็ ถ่ายรูปแชะแชะแชะเข้าไปใกล้ๆแล้วไอ้นั่นก็บอกว่า <coughs> โอ้ยเจ็บแท้เจ็บแท้เป็นเด็กบ้านนอกสอกกราวสอกกราวเจ็บแท้เจ็บแท้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บฝรั่งก็ไปถาม What do you say ก็ถามว่าคุณพูดอะไร ไอ้นี่ตอบเลยครับ เซที่ไหนล้มเลย มันนึกว่าฝรั่งพูดไทย no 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 ฝรั่งบอกว่าไม่ใช่ฝรั่งบอก no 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 ไอ้นั่นบอก no ที่ไหนแตกเลยหัวเลือดออกเลย เสร็จเลยเสร็จเลย ฝรั่งงงใหญ่เลย พวกเราพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ A B C D พูดได้ไหม พูดได้สี่คำไหมครับคำนี้เป็นคำที่คลาสสิกมากเลย Yes No Okay Thank you สี่คำนี้พูดได้ไหมครับ ไปต่างประเทศได้ พระอาจารย์เคยไปมาเลเซียแล้วไปมาเลเซียที่พูดฝรั่งถามผมก็สนใจมากนะครับใส่ชุดแบบนี้เป็นพระเขาสนใจมากเขาถามไม่ใช่ที่ไหน พระอาจารย์ก็บอก พระอาจารย์บอก yes เอาคุยมา yes บอกว่าคุยมา พระอาจารย์บอก yes มันทำหน้างงพระอาจารย์ก็เลยบอก no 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 มันพลิกสถานการณ์ได้บอก no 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 มันไม่ใช่มันทำหน้างงไงก็เลยเปลี่ยนคำบอก มีชายคนหนึ่งครับ ไปทำงานที่ต่างประเทศ ไปทำงานที่ต่างประเทศ ไปปุ๊บเกิดเหตุระเบิดครับ ไปได้แค่วันเดียวเกิดเหตุระเบิด อยู่บ้านใกล้ๆเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ชาวบ้านก็เลยใส่ร้ายว่าชายคนนี้เป็นคนวางระเบิด ซึ่งเป็นคนไทยครับ เป็นคนวางระเบิดแน่นอนเขาก็ใส่ร้าย ตำรวจก็มาจับสิครับตำรวจก็มาถามเลย คุณ เขาบอกว่าคุณเป็นคนวางระเบิดใช่ไหมมันได้ไปสี่คำครับมันนึกได้คำแรกเลย yes ทั้งที่มันไม่ได้ทำหรอกแต่มัน yes ไปก่อนนะ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนวางระเบิดนี่ เราจะมีการจับกุมคุณเนี่ยคุณจะต่อรองอะไรไหม no คำที่สองมาแล้วครับ no ถ้าคุณไม่ต่อรองอย่างนี้นะ ทางกฎหมายเราจะจับคุณเข้าคุกโอเค โอเคครับผมเข้าคุกได้ครับ ดูตามรูปคดีครับดูตามรูปคดีมันเป็นคดีที่รุนแรงมากฆ่าคนตายหลายคน ทางกฎหมายบ้านเมืองเราต้องจับคุณประหารชีวิต thank you ขนาดประหารชีวิตยัง thank you เหรอคิดดูน่าสุดยอดจริงๆเลย นะสามเณร สมมติว่าสามเณรทุกรูปเนี่ยนะสึกไปแล้ว สมมติว่าสามเณรทุกรูปสึกไปแล้วเวลาจะคุยกับพระอาจารย์ต้องพูดว่าอะไร นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะพระอาจารย์ครับผมใช่ไหมครับแต่มี พวกเราเนี่ยเป็นคนที่ เก่งสามารถที่จะพูดได้ สามารถที่จะพูดว่าพระอาจารย์ ทักทายพระอาจารย์ได้ในฐานะที่เป็นโยมเป็นพระ มีโยมคนหนึ่งเขาโทร มาที่ห้องแนะแนวพระอาจารย์กำลังฝึกสอน พระอาจารย์ฝึกสอนนะครับโทรมาที่ห้องแนะแนว กริ๊ง วันนั้นคุณครู ผู้หญิง4 คนไม่อยู่สักคน พระอาจารย์อยู่คนเดียว พระอาจารย์ไปฝึกสอนที่โรงเรียน สตรีวัดอัปสรสวรรค์ซึ่ง มีแต่ผู้หญิงล้วนและห้องแนะแนวที่พระอาจารย์เข้าไปอยู่ไปพักอยู่มีแต่ผู้หญิง4 คนครับผู้หญิงเป็นครู แล้วในขณะนั้นนั่นเอง พระอาจารย์ขออันนี้ลงก่อนนะ เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่ยอดมากเดี๋ยวค่อยดูนะมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆพวกเราต้องอดทนได้ไหมครับ เก่งมากเลยสำเนียงเราทุกลูกเก่งมาก นี่ พระอาจารย์เสร็จแล้ว มีโทรศัพท์เข้ามาครับวันนั้นคุณครูไม่อยู่ทั้ง4 คนเลย อยู่พระอาจารย์คนเดียวกริ๊งเข้ามาพระอาจารย์ก็ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ เขาก็คุยมาอาจารย์เพ็ญศรีอยู่ไหมครับ อ๋อไม่อยู่ครับ อาจารย์วารุณีอยู่ไหมครับไม่อยู่ครับ สรุปนี้นะครับคืออาจารย์ผู้หญิงไม่อยู่สักคนเลยเขาก็ตะโกนเข้ามาเลยนะกระแทกเสียงเข้ามาแล้วนี่ใคร ตกใจเลยพระอาจารย์ตกใจ แล้วพระอาจารย์ก็ ไปฝึกสอนใหม่ๆแล้วเขาไม่เคยได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ในห้องแนะแนวก็คือมีแต่ผู้หญิงทั้งหมดใช่ไหมครับเขาก็นึกว่าจะเป็นขโมยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ใครพระอาจารย์บอกอ๋อพระอาจารย์เองอ๋อขอโทษค่ะนึกว่าคน แล้วก็วางสายไปตั้งแต่วันนั้นมาพระอาจารย์ก็ยังดูตัวเองว่าเฮ้ยเราคนหรือเปล่าเนี่ย พวกเราสำเนียงคนไหมครับ คนเหมือนกันแต่บาง โยมบางคนเข้าใจผิด โยมบางคนคุยกับพระไม่เป็นไม่รู้เรื่องโทรเข้ามาเลยครับ กริ๊งพระอาจารย์บอกฮัลโหล ฮัลโหลพระอาจารย์ทำดีหรือเปล่าคะ อ๋อใช่ครับ อ๋ออันนี้อาตมาเองนะอ้าว เอาอาตมาไปใช้แล้วอาตมาจะใช้อะไร ถามโยมแล้วอาตมาอ๋อขอโทษค่ะอาตมาลืมตัวไปอ้าวยังจะลงท้ายด้วยอาตมาอีก หลังจากนั้นก็คุยกัน วันพรุ่งนี้ตอนเพลพระอาจารย์ธรรมนีว่างหรือเปล่าคะ เขาทำไมเหรอ อ๋อ ว่าจะนิมนต์พระอาจารย์ไป ไหนโยมไปไหน ไปมรณภาพที่บ้านนะคะ เขาจะนิมนต์พระไปฉันเพล มรณภาพแปลว่าอะไร พระกินเราเรียกว่าอะไร พระป่วยเรียกอะไร พระตายเรียกอะไร เรียกปอเต็กตึงมาละ โอเค วันนั้นตายแค่รูปเดียวครับถ้าเกิดว่านิมนต์9รูปไปฉันเพลสงสัยจะตายหมู่ครับโอ้โหนิมนต์พระไปตายที่บ้านนะสุดยอดมากเลยเนี่ย เอาละเราจะมาเข้าเรื่องของเรา เราจะดูต่อ มาแล้วครับพระเอกพระเอกพระเอก สุดยอดมากเลย กำลังกินน้ำแบบ แอบดูแอบดูเอามาแล้วไปครับแอบอยู่ข้างๆแล้วหมุนก้อนขี้ควายหนีไปเลย โอ้โหตามเลยครับตามเลยก้อนขี้ควายเราจะมาทำไมตามเลยครับตามเลยเอาแล้วครับมีการต่อสู้กันแล้วครับ เอาสักพักมีก้อนใหญ่กว่ามาครับเปลี่ยนใจ ไอ้สองตัวนี้เปลี่ยนใจครับตามก้อนใหญ่ก้อนนี้เลยครับ เกิดความโลภก็จะได้ก้อนใหญ่กว่าตามไปเลยครับตามไปเลยตึ๊บตับตึ๊บตามไปเลยครับตามเลย ตามเลยตามเลยอ้าวเห็นสองคนตามมาไม่ไหวครับบินหนีเลยครับเอาก้อนขี้ควายไปเลยครับบินหนีไปอันนี้ สตาร์ทเครื่องบินตามครับ ไวขึ้นครับ speed ครับติดเทอร์โบติดเทอร์โบ บินตามครับตามครับ หวังจะเอาก้อนใหญ่มาให้ได้ครับบินไปเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆครับไม่ทันครับตามไปเรื่อยครับตามไปเรื่อยใหญ่มากเลยตามไปแล้วครับตามแล้ว